ร่มๆ
ครับ ชึบชึบ
เราจะลงให้
อ่ะนี่เดี๋ยว
โซนเดียวกันเป็นชนิดเดียวกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ขั้นตอนการเอาออกมีสองวิธี วิธีที่ดีแล้วก็ไม่ไม่ค่อยพัง คือใช้ด้ามช้อน อย่างนี้นะครับ เราจับต้นเบาๆ ตรงตัวไว้แล้วก็แหย่เข้ามุม แบบนี้แล้วก็ช่วยกันงัดขึ้นมาแบบนี้ครับ
มองไม่เห็นมาด้านนี้ได้นะคะ
อ๋อ
แล้วเราก็วาง
ค่ะ
แค่นี้เองครับ
วางไว้ตรงจุดที่จะปลูก
ใช่ หรืออาจจะรวบนิดนึงแล้วก็วาง
ช้าๆค่ะช้าช้ากว่านี้อีกนิดนึง
ช้ากว่านี้นิด อย่างนี้ครับ
อ่า
ใช้ด้ามนี้เอา
Slow motion
ถ้า
เข้ามุม
ถ้าอันนั้นมีติดสองต้น
เข้ามุม ปั๊บ แล้วก็ดึงขึ้นปุ๊บ
อ่า
อ่า แต่ถ้าหลุมไหนมี
สอง
สองต้น อันนี้คือผมปลูกเผื่อ ซึ่งถ้าคือต้องมันเป็นเทคนิคนิดนึงว่าเราปลูกเผื่อ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเ
ค่ะ
กันมันเสีย
ผื่อต้นที่ไม่งอก
งอก
แล้วถ้าสมมุติว่าเราดูแล้ว เอ้ย
ออกหมด
ทั้งถาดตรงเนี้ยค่อนข้างโอเค เราก็แค่ดึงออก แล้วก็
ทิ้งไป
ไปปลูกก็ได้ จริงๆก็โตเหมือนกัน แต่ว่า
อืม
ผมมีปริมาณที่ควรจะลงของมันอยู่ เป็นล็อตเป็นล็อตไปอย่างเงี้ยครับ เพราะไม่งั้นถ้าลงหมดเกิน ก็นี่ แค่นั้นเองครับ ถ้าเป็นสองต้นก็ดึงออกง่ายๆ แค่นั้นไม่มีอะไรครับ เขาก็โตเหมือนกันเฉยๆ
เอาต้นเล็กออก
ใช่ เอ่อเวลาลงอะครับ ให้เลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุดก่อน ต้นที่ใหญ่ที่สุด ต้นที่ใบ